ปากดีไม่ว่าต่อหน้าให้เก่งด้วยอะ
เฮ้ยว้าวเอ้ย ควายควายควาย ไอ้เหี้ยกูด่ามึงคนเดียวนะไอ้โง่พวกชอบนินทาไอ้สัตว์กูดับแค่มึง ควาย
ปากดีไม่ว่าต่อหน้าให้เก่งด้วยอะ
เฮ้
ควาย
ว้าวเฮ้ ว้าว
ลูก
ว้าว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 
ไอสัตว์สวะพวกชอบนินทาต้องหาหมอไหมถึงจะหายบ้าว่าสงสัยต้องฉีดล้างงับปากหมาไอสัตว์ของอารวาสเลี้ยงมึงควรไปบำบัดแต่บอไม่ไหวจนหัวสะบัดสงสัยต้องถีบจนเลือดกระอักเพราะในสมองไม่มีรอยยาทำเป็นลาดคนพบแพ้สบ้างนินทาคนอื่นจนได้โลแต่เหี้ยของมึงอันเท่าบ้านเป็นเหี้ยอะไรสัตว์มึงโคตรโง่นินทาคนอื่นแบบโคตรซาทำตัวขยะแบบโสโครกสำเนียกตัวเองมึงด้วยบ้างนะเหี้ยมึงอย่าเดี้ยงชาพูดไรสัตว์อย่ามาพูดเยอะควายไรสัตว์อย่ามาเรื่องเยอะยุ่งไรสัตว์อย่ามายุ่งเยอะบุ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 งไรสัตว์อย่ามายุ่งเยอะ ที่แต่เรื่องชาวบ้านเอาตัวเองรอดบ้างอย่ามาฟุ้งซ่านหน้ามึงกับปากกังเอาส้นตีนแม่มึงมาลูบบ้างเหี้ยอะไรกำลังสร้างทำเป็นสายฟอแต่หน้ามึงไม่ให้วะฮ่า ฮ่า ว้า
Purchase your tracks today.
ฮะกูจะตลกว่ะไอ้เฮียแม่งกระจอกกูก็ขอบอกเฮียถ้าเป็นนินทากูก็ขอบอกมันก็กระจอกลูกกะหรี่แม่งขอหลอกเฮียไอ้เฮียมึงก็กระจอกควายเหี้ยโง่ลูกกะหรี่เย็ดแม่สมบัติคอดไอ้ควายเย็ดแม่งโง่สวะพวกชอบนินทาต้องหาหมอไหมถึงจะหายบ้าว่าสงสัยต้องฉีดล้างงับปากหมาไอ้สัตว์ของอารวาสเลี้ยงมึงควรไปบำบัดแต่บอไม่ไหวจนหัวสะบัดสงสัยต้องถีบจนเลือดกระอักเพราะในสมองไม่มีรอยยาทำเป็นลานคนพบแพ้สบ้างนินทาคนอื่นจนได้โลแต่เหี้ยของมึงอันเท่าบ้านเป็นเหี้ยอะไรสัตว์มึงโคตรโง่นินทาคนอื่นแบบโคตรซาทำตัวขยะแบบโสโครกสำเนียกตัวเองมึงด้วยบ้างนะเหี้ยมึงอย่าเดี้ยงชาติ
ไอ้สัตว์